ครับผมนะสวัสดีนะครับกับซุปตาร์บ้านทุ่งนะครับนะวันนี้เราจะมา เอาใบผักหวานออกนะครับนะฮะ เพื่อให้มันแตกยอดใหม่ออกมานะครับไม่ต้องกลัวมันตายนะครับนะ รับรองไม่ตายเพราะว่าเราลองทำดูแล้วนี่ครับ ลองทำดูแล้วนะครับนะได้ผลครับผม แตกยอดใหม่ออกมา เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูแล้วกันนะครับนะฮะ อันนี้ต้นนี้ที่ผม รูดใบออกหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวจะลอง ดูต้นนี้แล้วกันสูงนิดนึงครับผม ความจริงมันต้องตัดต้องอะไรนะ ครับผม สักครู่หนึ่งครับเดี๋ยวเรามาดูกัน ยังไม่เสร็จนะครับ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆก่อน เนี่ย หรือหรือยอดอยู่นิดนึง แล้วก็กิ่งนี้ อันนี้ก็ใช่นะครับนะ เนี่ยต้นนี้ก็ใช่ต้นใหญ่ อันนี้ก็ผักหวานผักหวาน คือเอามาปลูกนานแล้วเนี่ยแล้วมันก็แตกยอด แตกตามรากออกมาอีกเยอะเลย ครับผม ต้นเล็กๆมีต้นเล็กๆออกมาเนี่ย ครับผม นี่ก็ใช่ผักหวาน อันนี้มันออกตามรากนะมันออกตามรากมา นี่ด้วย อันนี้ก็ใช่ฮะยังเล็กอยู่ ยังเล็กอยู่ นี่ครับผม เดี๋ยวไป สางมันให้หมดนะ สำหรับใบ โอเคครับผมมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนะฮะหลังจากที่เรา เอาใบมันออกสางใบออกนะครับนะฮะนี่สภาพเป็นประมาณนี้เลย บางคนกลัวมันตายนะไม่ต้องกลัวมันตายฮะยังไง ออกยอดแน่นอนนะครับเนี่ยดูต้นนี้เป็นตัวอย่าง ที่ผมทดลองดู นี่ครับ เนี่ยยอดอ่อนออกมาเลย เนี่ยก็จะมีออกตาม ตามัน นี่ครับ นี่ ได้ผลแน่นอนครับผม ความจริง เอ่อ หน้านี้น่าจะเป็น ที่มันเริ่มออกกันแล้วนะผักหวาน เดือนนี้เดือนจะเข้าเดือนมีนาละ ความจริงเราน่าจะสั่งตั้งแต่เดือนพฤศจิกาหรือว่า ธันวาก็ได้นะครับนะฮะ มันก็จะออก ยอดออกมาพอดีได้เก็บเกี่ยวนะครับนะ โอเคครับผมนะฮะอันนี้เป็นการ สาธิตนะฮะหรือว่าทดลองนะครับนะฮะลองเอาไปใช้กันดูแล้วกันนะครับนะฮะสำหรับผักหวานนะครับนะฮะ ไงอย่าลืมกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับกับซุปตาร์บ้านทุ่งแล้วกันนะครับสวัสดีครับ